เป็นไงบ้างสองสาวได้มาออกอีเวนต์ค่ะ
ตื่นเต
ใช้
นแล้วก็คิดถึงทุกคนมากๆค่ะก็ดีใจที่ได้มาออกอีเวนต์ได้มาร่วมงานที่แบบว่า
่ ใช่ค่ะ
หนูเชื่อว่าพี่ๆก็คิดถึงหนูหนูก็คิดถึงทุกคนเห่มือนกันค่ะ
ใช เหมือนไม่ได้เจอทุกคนมานานมากแล้วแบบโอ้ใจฟูมากๆค่ะที่ได้มาเจอทุกคน
ใช่ อืม
ออกอีเวนต์กี่ครั้งแฟนๆก็มารอตลอดเวลาเลยก็มารอแต่เช้าเลยเป็นไงบ้าง
โอ้น่ารัก น่ารักมากๆค่ะ
น่ารักน่ารักค่ะทุกคนแบบ
ใช
ขอบ่คุณที่อยู่ด้วยกันในทุกๆทุกๆวันแล้วก็
อืม
วันนี้มีแบบ มีกำลังใจเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะต้องขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้เราเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ เหมือนเราก็มาส่งพลังบวกแล้วก็มารับ
ใช่
กำลังใจของทุกคนเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
พูดถึง fan meet หน่อยเห็นว่าแบบอุ๊ยมีซุ่มซ้อมกันอย่างหนักมากเป็นยังไงบ้างทั้งทำงานทั้งแฟนซ้อม
อา <chuckles>
fan meet
ก็อย่างเมื่อเช้าหนูก็เพิ่งไปซ้อม
ใช่ไปซ้อม
กันมาก่อนที่จะมางานก็จะบอกว่า ทุ่ม
ทุ่มเท
ทุ่มเทมากๆว่าแบบอยากให้งานออกมาแบบดีที่สุดแล้วก็ทุกคน
มากๆค่ะ
enjoy
ใช่
กับเราที่สุดเลยค่ะก็
อีกไม่กี่วันแล้ว
อีกไม่กี่วันก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆว่าแบบสิ่งที่กำลังจะเกิดแบบว่าอยากให้ทุกคน ดีใจที่ได้เห็นแบบโชว์ของเราแล้วก็
อืม
enjoy กับเราค่ะ
ใช่ สุดท้ายก็อยากให้ทุกคน enjoy โชว์ที่จะได้เห็นสิ่งใหม่ๆเยอะมากๆค่ะ
ใช่ อืม
พอ spoil ได้ไหมสักนิดสักคนละนิดหน่อยว่าแบบเออเราจะได้เห็นอะไรพิเศษในงาน fan meet นี้
ก็เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์ในทุกๆโชว์ที่จะได้ดูเพราะว่า
อืม
มันคืออะไรที่ทุกคนไม่คาดเดาแน่ๆอ่ะแบบใช่ค่ะก็เป็นเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
เออ <chuckles> spoil อะไรดี <chuckles> อืมใช่ก็เซอร์ไพรส์เยอะมากๆค่ะแล้วก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นไปกับทุกโชว์แล้วก็
<laughs> ใช่
ร้องด้วยกัน enjoy ด้วยกันค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
อ่ะเราถามหน่อยระหว่างซ้อมมีอุปสรรคอะไรบ้างหรือเปล่า
อืม
ค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม
อันดับแรกคือร่างกายก่อนเลยแบบตอนนี้ใช่แบบว่าคือถ้ายิ่งเราซ้อมเยอะใช่ไหมคะร่างกายก็จะแบบ
เออ
เขาเรียกว่าไงอะเขาก็จะเรียกร้องว่าแบบเออหนักเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแล้วก็มีจะมีในส่วนของตารางการซ้อมบ้างที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
มันจะ manage ไม่ได้ตรงกันทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีประมาณนี้แต่ว่าเราก็พยายามทุ่มเทแล้วก็ทำทุกอย่างออกมาให้ได้สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้จริงๆค่ะ
อืม บางวันก็อาจจะแบบต้องซ้อมเช้าเพราะตอนบ่ายมีงานเงี้ยก็คือต้อง flip ไป
ใช่
flip มาแต่ก็จะทำให้เต็มที่เนาะ
ใช่ อืมค่ะ
อุ้ยพี่ฟรีนพูดว่าทุกคนแปลว่ามันจะต้องมีมากกว่าฟรีนเบคหรือเปล่า
แน่นอนแต่ว่าอยากให้รอลุ้นว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในโชว์บ้างเอ๊ะเอ๊ะ
ต้องรอดู
ใช
อ่ะอ่ย่างล่าสุดก็เพิ่งเปิดขายบัตรที่มะนิลาไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
บัตรก็หมดอย่างรวดเร็วเหมือนกัน
หมดแนวอืม
จริงจริงค่ะ
รู้เป็นยังไงบ้างเรา
เป็น
แฟนๆตอบรับดี
loop เดิมใช่ไหม
เป็น loop
มาก
ของเราคือเป็น
เดิมเหมือนเดิมเลยค่ะแบบโอ้บัตรหมดแล้วเหรอเร็วมากค่ะ
loop ใช่เธอบัตรหมดแล้วฮ่าอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยแบบก็
ใช่ ใช่ที่มะนิลากับเซบูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเหมือนเดิมที่ยังแบบ
ใช่ ค่ะ
คิดถึงเราแล้วก็ support เราเสม่อเลยแล้วก็
ใช
เราก็อยากเจอทุกคนแล้วเหมือนกันก็ตื่นเต้นค่ะใช่
ใช่จริงๆเหมือนเราก็เพิ่งไปเนาะฟิลิปปินส์แต่ว่าก็แบบยังมีทุกคนที่อยากเจอเราอีกคือเราก็คิดถึงทุกคนมากๆคือแบบดีใจที่ทุกคนยังรอเจอเนาะ
อืม อืม
แอบได้ข่าวว่ามันจะไม่ใช่แค่ Asia tour แล้วหรือเปล่า
ว้า
ว้า ก็ใช่ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าประเทศไหนบ้างไม่รู้
ฟิลิปปิ นส์ ใช่ก็ต้องรอดูนะคะว่าจะไปประเทศอะไรบ้างจะไปหาคุณหรือเปล่าก็ต้องดูค่ะ
ใช่อยากเจอนะคะ
ใช่
หลายๆคนก็เรียกร้องผลงานทางการแสดงของพวกคุณมาอีกพวกคุณแบบ
ค่ะ
จะมีให้เห็นเร็วๆนี้ไหม
เดี๋ยวเรารอ fan meet ก็จะได้รู้เลยว่าแบบ
ใช่ใช่ได้ข่าวว่าจะประกาศที่นั่นหรือเปล่า
ใช่ได้ข่าวมาแบบแปลกว่าเอ๊ะ จะ fan meet จะได้รู้ค่ะ
ใช่
เรียกได้ว่าแบบว่าถ้าต้องไปแฟนมีตถึงจะรู้ใช่ไหมว่าสาวๆจะมีโปรเจกต์อะไรต่อ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> งั้นให้ทั้งคู่ค่ะฝากผลงานตัวเองหน่อยแล้วก็ฝากความคิดถึงถึงแฟนๆด้วย
ค่ะ
แล้วก็ฝาก fan meet ของพวกเรานะคะวันที่
ใช่ค่ะ
26 มีนานี้นะคะก็ถ้าใครมาจอยกันก็จะแบบ อยากเจอทุกคนแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับเราเนาะแล้วก็สามารถซื้อ live streaming ได้สำหรับคนที่ไม่สะดวกมาหรือว่าติดงานอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถซื้อ live streaming ของพวกเราได้นะคะ
So I would like to leave the fan meet on the 26th of January, February. <laughs>
เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่
เดี๋ยวนะเดือน
มีนาค่ะ March
มีนา March.
March
<laughs> So I'd like to leave the <laughs> fan meet on the 26th of March.
อือฮะ
It's gonna be at Thunderdome. Hope to see you guys there. We've prepared so much shows and we worked very hard to show.
Yeah
You're gonna see a lot of different skills and different things you've probably not seen from us and also others as well.
ใช่
And if you can't come, don't forget there's live streaming tickets as well.
แล้วเจอกันนะคะ
See you guys. เจอกันนะคะ
ค่ะ